ไปไปไปเบิ่งใกล้ๆ
นี่ ผาแตกเป้าไปไกลว่าได้สร้างเนี่ย <laughs>
เหลืองบ่นี่
เอา น้องย่างกุ้งครับ
ทำนี่ก็พอได้อยู่นี่
กุ้ง ย่างกุ้ง
เบ้ย
งามบ่ เนาะ
คุณอย่าว่าคือผู้ย่างเลย มันดึงบ่ได้ดึงแห้ง
เป็นแต่เอาอีหยังใส่
นะครับ อืมหอมห่วย ฮะตอนตอนขึ้นเถียงหน้านี่มีเฮอีกเลยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับสวัสดีช่วงสีเที่ยงเที่ยงครับพี่น้องมานี่ หาพี่น้องครับมื้อนี้ครับนี่พี่น้องก็จะพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งนี่เด้อพี่น้องครับนี่ นี่ได้รีสอร์ทน้อยอีกตั้งหากพี่น้องนี่หรือว่าเที่ยงหน้าน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อให้พี่ให้น้องครับกายไปกายมาครับพี่น้องพ่อให้นั่งอยู่นั่งเศร้าเด้อพี่น้องครับพ่อได้
มาหน่อย
หาพี่หาน้องมาพ่อได้ว่า
คนนั่งนอนได้บ่
มาซอยจุน้ำกันครับพี่น้อง
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้ะสิเฮ็ดแนวกิน
อ่า ถือไว้กันนะครับเป๋าหน่อย นี่ครับพี่น้องผู้สร้างกับซุ้มเก่าแล้วพี่น้องนี่รูปรอเหมือนเช่นเคยครับ
ไปไปไปเบิ่งใกล้ๆ
นี่ ผาแตกเป้าไปไกลว่าได้สร้างเนี่ย <laughs> นาตุ้ยผาแตกเป้าทีเดียวนี่โอ้ยเดี๋ยวเสียนบอกผีพวนสร้างครับพี่น้องเขาไปใกล้ว่าได้ครับ
ทางมันบ่แตกตัว
นี่ครับพี่น้องเทียงหน้าน้อยครับค่อยรักพนะแม่วันศิลว่า นี่ครับพี่น้องอ่ะมาเนี่ยครับเพชรได้เมนูเด็ดๆมาให้สร้างกินพร้อมเด้อพี่น้องครับ จะเป็นเมนูอิหยังครับพี่น้องมาเนี่ย มาเบิ่งกันครับมาเบิ่งกันทางนี้ครับพี่น้องนี่
มาเบิ่งมาเบิ่งดังไฟก่อน
เอาคือว่าเอาอันขี้ดินใส่ก่อน
ต้องเอาใส่ก่อนสิ
แม่มันยังมาสอดไง
เดี๋ยวเอาออก
มันห้อนเด้
เอาออกกัน
เอาออกก่อนเทขึ้นก่อน อืมพี่น้องมุมมุมไกลครับ แล้วเสียวมาแบบใดครับพี่น้องติดตาม ชมต่อไปเด้อพี่น้องเลย เถียงนาหน่อยค่อยรักของแม่วันศิลป์ครับพี่น้องมันนี่ ส่วนสร้างกำลังเริ่ม เฮ็ดกำลังเริ่มทำครับพี่น้องเอาเนาะอยู่เนาะกินครับมื้อนี้ได้เมนูเด็ดๆมาฝาก พี่ฝากน้องครับฝากสร้างพร้อมครับพี่น้องครับแขกไปไทยมาครับไกลไปไกลมาครับพี่น้องมื้อนี้ อยากกินซอยจุอยากกินตำตีนไก่อยากกินย่างกุ้งอยากกินย่างไส้ครับพี่น้องแวะเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย หรือแต่ว่าผู้ใดว่างก็โทรล่วงมาล่วงหน้าก็ได้พี่น้องอยากมากินอิหยังก็โทรมาบอกว่าปุ๋ยเด้อพี่น้องเอ้ย จัดให้ครับนี่ล่ะหมองพักหมองเศร้า อ่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ยกำลังเฮ็ดกำลัง ก่อสร้างขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้อง อืมพี่น้องกำลังดังไฟครับ
เป็นตาได้น้ำหมู่บ่
อย่าอย่าลืมเอาตู้เย็นมาฝากจากสองหน่วยเนี่ยเด้อ
ได้
ตู้เย็นมือถือ
คันสี่โมงห้าโมงพวกนี้ เอาได้ได้เพราะว่ามันได้ตู้เย็น
อ่า
ได้ได้อยู่
ตู้เย็น
อันบาดนี้เอาสันไทยน้ำสันไทยสี่เมตรสองแผ่น หลังคาแดงเด้อพี่น้อง
บ่เอาธรรมดา
เดี๋ยวเอา
แม่น
บ่ได้ตัว
บ่
ธรรมดาสีหยังสีขาว
สีขาว
เอาสามเมตรหกสิบห้านั่น
มันจั่งบ่จืดง่าย
เอาก็ได้ นี่จ้ะพี่น้อง ย่างกุ้ง ย่างกุ้ง อิหยังล่ะเพิ่นเอิ้น กุ้งก้ามกรามติ อื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดบัดนี้ เอ้ย พี่น้อง อ๋อ ไฟก็บ่ทันได้ ติดคักปานใดพี่น้อง
อ๋อพี่น้องย่างกุ้งครับ
ถึงบ่นี่ ทำนี่ก็พอได้อยู่นี่ขาดอยู่เส้นหนึ่ง
ว่าสิเด้ขึ้นจั่งซี้แหม
อืมให้สร้าง
ป้าว่าอยู่ใกล้ใกล้กว่าหมู่พะนะมันแม่นบ่ <laughs> อยู่ใกล้กว่า อยู่ไกลมัน
กูอยู่ใกล้สร้างเด้อ
อืม งับได้ติ
สุกแล้วพี่น้อง ย่างกุ้งก่อนจั่งย่างไส้
ใส่ทันได้ย่างติ
บ่แล้ว
อ๋อเฮ้ยสิย่างใส่ให้สร้างอั่นบ่ต้องลงมาเกี่ยวเอิ้นพาดบ่าไปเลยแหม
เออฝากเอาฝากคิดคิดเอา
เอาเด้ให้โลดติ
แม่น เออที่ให้อั่นพาดบ่าคอย
โอ้ยก็คักแหน่ว่าซั่น
คอยไล่ยำกินกับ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 ไปเรื่อยๆพู้นพี่น้องสร้าง
โอ้
มาแต่สกลหมดเลยพี่น้องน่ะมันธรรมดาเด้พี่น้องเนี่ย
เจ้
แม่นข้ามจังหวัดมาวันนี้ก็ร้อยเอ็ดครับพี่น้องเนี่ย
ละเอียดเฮาสารคาม
อ่า อืม
อืม
อ่าผู้ใดติดต่อผู้ใดติดเฮียนผู้ใดสิเฮ็ดซ่านครับพี่น้องติดต่อได้เด้อพี่น้องเอ้ยเอาไปแตะม้างกอไผ่พี่ม้างเสาหัวหมู่นี้แม่นหมดเอาหมดครับบ่มีหิสร้างหมู่นี้ครับสร้างดีฝีมือดีครับพี่น้องมื้อนี้อ้าว
มันจะได้ราคา
พอแต่ได้ราคาเฮ็ดหมดครับเอาไปตะขอไก่พี่แม่นบ่น้อย แม่นพะนะเพิ่นว่า
จ้างไปนำ
หา แล้วหาสร้างก็แตกเป้าเด้อพี่น้องเอ้ย
ตายมาก
<laughs> อืม
เอาซั่นล่ะเฮ็ดเวียกอะ ก็มีแหน่ล่ะ เดี๋ยว
เอาพี่น้องมันหยัง
อย่าฟ้าว
เอาเมสีมัน
ลืมหยังคือ บ่ซิมพร้อม
มันแหวน
ลืมหยัง
ผงชูรสบ่ทันใส่อยู่
ผมบ่ ขาดแซ่บแม่นบ่
งานอยู่
หาเดี๋ยว
เข้มได้แล้ว
อ่าใส่ลงไปครับพี่น้อง
แม่น
ทำความสะอาดเรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ไส้ใหญ่
อืม ปีนออกอย่างดีมักเรียบร้อยครับพี่น้อง
มันไกลมาหลายแต่ทางก่อน มันก่อยไกล
เพียฟองกุ้งครับพี่น้องนี่สุกเรียบร้อยครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องร่มบรรยากาศป่าเขาพร้อมกำลังเขียวพี่น้องเนี่ย
ร้านเฮ็ดอาหาร
หา
ดูบรรยากาศ
ก็สิอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องช่วงถึงหน้ามันสิเป็นแบบใดมุงแล้วมันสิเป็นแบบใดมันสิอยู่ได้หรืออยู่บ่ได้ครับพี่น้อง
ไปกินอยู่ทุ่งนาว่าสิเอาอั่น ปลาเข็งขึ้นมาหมกให้เอา
โอ้
มันหั้งเอาบ่ได้มันน้ำหลาย
เออเดี๋ยวมันก็อันนั้นมันก็อันนั้นแล้ว
แม่น
มันก็ขอน
เครื่องนี้เส้นเส้น
นี่ใส่เงี้ยพี่น้องเอ้ย
จักหน่อยก็หอมเหลียง ทำเจียวซีฟูดมันกันน่ะพี่น้อง กินกับกุ้ง ย่างกุ้ง ย่างไส้ ตำบักถั่วจ้ะ เฮ็ดน้ำจิ้มก่อน พริกขี้หนู
นะสุกเรียบร้อยพี่น้องเบ้ย
สุกงามบ่ เนาะ
ปุ่นอย่าว่าคือผู้ย่างเลย
เอ้า ก็สิว่าแน่อยู่นั่นล่ะ
นี่พี่น้อง ผู้มัน
<laughs>
โอ้ มันมันครับพี่น้องเลี้ยงเลี้ยงครับ
ก็งามอยู่เด้ปุ้ย
ปุ่น
แต่ว่าอันนี้ก็สิคืออยู่เด้เดี๋ยวข้อยสิเอาให้เบิ่ง
ดำดำ
แม่นมันไหม้แหมใช่ไหม
เอ้ยบ่ต้องบอกกับฮู้แล้วนะ
<laughs> มันไหม้พี่น้อง มันสิตำบักถั่วนั่น
สร้างว่า สร้างว่าเฝ้าย่างเนี่ยปะนะสั่นเลยเบาหวานขึ้นแล้วเด้ปะนะ
โอ้ย บ่แม่นตาสร้างแล้วสั่น
นะพี่น้องตำบักถั่วครับเนี่ย
ตำบักถั่วจ้ะ
นี่
จิ้มก็ตำเรียบร้อย
จั๊วจั๊วเลยอู้หอมกุ้งครับพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มรสเด็ดครับ เพี้ยพี่น้องเอ้ย เอาสดๆเลยพี่น้อง
ปรุงเบิ่งดู ขี้ฟู
อืม ไก่สุกไปอีกไปนี่อื้อไปปีนกันพี่น้องเอ้ย
ขี้ฟู ปีแน่ปุ๋ยมันสิ
สร้างว่าสิปีนก็ปีนเด้อสร้างว่า
เรียบร้อยแล้วเด้อ
หิวข้าวแล้วเด้อพะนะ อืม ล้างไม้ล้างมือเด้อบัดนี้เด้อ
แล้วแล้วเด้อ ไปตำเลยได้บักทั่วนี่ ตำบักทั่วแล้วแล้วเลยได้บัดนี้ เรียบร้อยแล้ว
หมดไปย่างเอามาย่างหมดบัดนี้ เออ
หมดแล้ว
เหลียงงามคัก
หมดแล้วเด้
หมดแล้วติ
หมดเท่านั้นล่ะ แม่นอยู่
นะพี่น้องมันตำถั่วชิมมาเพียง
มื้ออื่นก็ไทยอีก
อืมแซ่บๆแท้ น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
อ่ะจิ้มเลย
ชิมชิม พี่น้องเอ้ย
อย่าเป่าได้อล่ะ
ถั่ว
โอ้ย
อืม
หัดข้างไว้อยู่
มันดื้อบ่ได้เลยดึงแห้ง
ติ เป็นไดเอาอิหยังใส่
แซ่บแล้ว
เอาคือสิแซ่บเลย
อืม วัด
ติ
โอ้ ตำถั่วก็แซ่บพี่น้องเอ้ย สีส้มๆจักหน่อยนะเบ้ยขอท่าครับ
มา เจ้าจะบัดแม่ปุ๋ยมา
แซ่บพริกก่อน ฮะเท่เอาหยังดอกวางซ้อนมากัน อื้อหือตำถั่วนี่นี่ครับพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำลายไหลครับ มามามาพี่น้องมา ตำถั่วย่างกุ้งกับย่างไส้หมูครับพี่น้องมาเนี่ย ฮะตอนตอนขึ้นเถียงนาอีกมีเฮอีกเลยพี่น้องเด้อ แล้วสิเบิ่งพาพี่น้องรีวิวไปเรื่อยๆครับว่าสิเบิ่งมันสิงามบ่งามครับพี่น้อง ตามงบครับอืม งบหน่อยก็เฮ็ดตามหน่อยหน่อยละพี่น้องเอ้ยครับ ก่อน
เดี๋ยวเตียงมาตั้ง
เตียงอยู่ห่มตากบพู้นแหล้ว
เอาเตียงมาไว้
ป๊าดคืองามแท้
เตียงมาไว้เถิบ
แม่น มาเด้อมาเด้อไอ้น้อยลงมาแซ่บบ่เด้อน้อยกิน
นี่เฮ้ย
ฮึ
นี่ก็บ่ทันให้ลงหันบ่ได้เสียบอีกตัวหนึงเนี่ย
ห่วยนี่บังคับเราคักแล้วเราสิบ่ให้แม่บ้านติ เอาลงบ่ซั่นแล้วหัวหน้างานแม่ยิ่งพี่น้องเอ้ยลงก็ลงบ่ได้บ่นี่ เอา
เราสิให้เด้อ
ฮึคือน้อยเอาไข่มดแดงมากินต่อได้เพียงไงน้อย
สิลงให้เจ้าสินั่งเทิงหัน
อ่ะพี่น้องหั่นๆครับอู้ ซีฟู้ดซีฟาดตัวพี่น้องเอ้ย หั่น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  อืมหลายแตกพี่น้องเอ้ย อุ่นอือหือ ชิมก่อนมาได้ติ
เอาซิมที่ไหนพวกเอา
มันสิผ่านบ่ผ่านแซ่บบ่แซ่บ ก็อยู่กับแม่ครัวพ่อครัวตัวพี่น้องเอ้ย สดมันนะ มาพี่น้องมา
ฉัน ฉันให้ก็สั่งเพิ่นเป็น
อื้อหือ
แซ่บบ่
แอบเลย
แอบ
อืม
เอาแอบก็แอบ
หลุดเข้ามาเด้อเจ้าโอ้นี่แนว
เอาพี่น้อง
มามาชิมมันกันหน่อยหน่อย
หั่นเรียบร้อย
เกี่ยของหวาน ชิม
ชิมมันกันนะหน่อย
ตำบักถั่ว
ชิมมัน ใส่หมูกันนะแซ่บบ่ผ่านบ่
ยกโป้แน่นั่นน่ะ
เนี่ย
เอายกจังได๋ท่านได้กิน
<laughs>
สิบอกกันคือเลยเถอะว่าติ
จกปูเนี่ยเคยเอาเข้าปากซะก่อนนะจังยก
โอ้ ไม่ลองมาก้อนหมูเถอะ
เอายก
จุ่มจะจะมันกันนะ
โอ้เขาท่า
ยกโป้ได้ว่ามันยกนิ้วสี่เด้
อืม สุดยอดเลย
เอาเป็นได้ปะ เดี๋ยวให้ค่อย
ครับ
พิจารณาก่อนติ
อืม
ครับ
ครับเด้อ
แต่ว่าอยากหยาบหน่อยนึงบ่
อืม
เพราะเจ้าบ่ดี
แม่
นี่นี่
มันบ่ได้ต้มโดน
แม่จ
คุยก็มันไงจะจะจะบ่ายกันนะ
แก้ว
โอ้ เอาคือเผ็ดเจียวเนี่ย
เอา
อาหางว่าครับ
จำแก้ว
บ่แซ่บแต่คนป่วยเด้อ
อี
จำเจ้าเผ็ดเลย
มาเด้อจ้าพี่น้อง
อืม
สุหมองสุบอน
ตัวเดียวว่าบ่แซ่บไปโรงพยาบาลเด้อเนี่ย
เดี๋ยวสิขึ้น สิขึ้นนั่นเถียงนาจังถ้ากินไหม
อืม
เอามื้ออื่นเมนูหยังเอามื้อนี้กินก่อนมื้อนี้เฮา เอา
ฝาดแจกลูก
บาแกงดู
แทกถูก
ไหนลองมา
เอาละพี่น้อง มามามา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อืม
เอาตามนี้มา เสือกลุ่ม ห้องเขามาผิดเลย
มีส่วนจากบวงมาท่านเนาะ
เด็กเอาไปมันบ่ได้สดหยังดอก
เนี่ยตัวดอก
ก็ขอจ้าจ้า
ไปเด้อ วัด
แบบพี่น้อง บ้านเอาค่ะแก
เดี๋ยวหน่อยถึงแก้วปะ โอเค คือว่าถึงกุ้งนะคือว่าถึงแก้วอยู่แล้ว
บ่ให้รอจังหวัดสองนี่
โดยปล่อยหน้านี่สั่งตัวนี้ บ่ได้พันดีสิ
สิให้ปล่อยบ่
ยางก็จะสกุลเด้อพี่น้องเลย
ต่างมาแต่ผู้พันเนาะ
บอกบ้านที่ฟ้องอะไร
น่าจะโดนน่ะล่ะ
จะมาเลยพร้อมเลยบ่เพื่อนหน่อย
ว่า
จะมาเล็กที่ได้บ่
เทียบเขาว่าจะได้หนึ่ง
ลงแล้วลงแล้ว
ขอข้าวอยู่สิ
ถุงปุ๋ยใส่เสียบขาพันผู้พันนะ
จำ จำโกคำสาป่ะเนาะ
ลูกสาวเขาปั๊มพิมพ์นี่จางมั้ยล่ะ
จะมีหรอผมไม่ได้ท
จำโกคำสาสิโกคำสาปั๊มแล้ว
อืม
รอซ้ำซากับมันปรุงเคยเนาะ ก็ได้เห็นอยู่ ผมมาปรุงเลยที่
ำบางม่วงกับว่ามีหน่อยหน่อยก็ได้ทุบตำอีก ตัวนี้เลยจะทุบ
ทางคุยกันไว้ก็ ไม่ช่วยตกมองหวงมากเพราะว่าดิ
เสียง
หาอยากเตะไปเรื่อยคือมันก็ว่าเอาอย่างเดียวตัวเดียว
บ่มีหมดแล้วตัดปั๊มหมดแล้ว
มองเห็นละล่ะว่ามันยังแซ่บ
เราไม่สิเมิดอ่ะ
วางหันวางเห็ดอันแป้ง
อืม
ถ้วยได้นะ ได้ใช้เปียก
มันหน่อย
กินหมูมันดูหัว
อืม
มัน
ตัวตัวหน่อยกินตัวหัวเด้อ กินดีเด้อ
แล้วหน่อยเราว่าใครกินด้านคนเราเคยกินกุ้งล่องเบียร์กินแตะกุ้งหัว
ต้องเสีย
เขากินแตะหัวจ้ะ
กินแต่หัว
เราหมักหัวคือหมักหัวปลาแล้วมันบ่
มันลูกสาว ที่ไปคือที่ทางกัน หลานพญาย
เลยมันเสียแล้วอี ไปทำไม
ลูกสาวก็ตุยอยู่จริง
จะหัวหรือ หาผู้แม่มัน
เนี่ย
มันไม่ใช่กล้อง
อย่าเลยเจ้า
อย่าลืมเด้อ
เจ้าว่าแตลาสิได้อยู่รถอยู่
<laughs> ออกตัวกลับได้เลย
ได้หน่อยจะได้อยู่รถ
ลืมข้าวว่าเพื่อนกันได้กล่องว่าแมนดิ
อืม
อันที่ไปพูดบ้านมาทำทงเลยเถอะ
ไปซุ่มไก่เหรอเจ้า
โอ้หลายซุ่มอยู่เด้
สีเซาลงสีเหรอเก็บไปแล้วสีผมไปรี แต่ว่าบ่ได้หรอกเขาสีเขาเลย
เดี๋ยวว่างานแรกและงานสุดท้ายเด้อ หามซุ่มใจหามซุ่มไม่ติด มืดมาหลายหน่อยคน
อย่าไปทวง
โอ้ยมันตกหรอกตกมันตกเลย
ถูกไหม
สองขึ้น
ที่มันตกมาเนี่ยครับ ห่วงมันสิห่วง
เพราะว่าที่พายุเหียนพายุใหญ่อยู่ของมาอีก
ไงจำได้
ขนาดแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันยังนั่งเห็นว่า เมื่อคืน
เนี่ยเนี่ยจะพูดอยู่เฮียนบ่ เมื่อไหร่กินก้นกุ้งมาเมื่อไหร่เจ๊
อยู่ใส่
เพื่อไปกินก้นกุ้งได้พี่น้องไปเก็บผักเมกลงนะ คือเราก็ง่วง
จะดูโออยู่
อืม อืม ไม่ได้พี่น้องด้วยท่าน
อืม
ไปกินกับก้นกุ้งไปพักเมกอ่อนๆนะ
โอ้
มันผู้ใดมาบอกอ้อมๆอยู่สิ
อืม
ไปพูดเลยยืนฟ้าเบิ่งอยู่
ทราบว่าอะไรหรอกบ้า
หมู่นี่บ้าหมดแล้วพี่น้อง
อืม
หมู่ยืนน้ำหมู่นี่ ป้าเขา
ว่าอยู่แล้วบ่าว่า
เออป้าเขาก็บ่ทันได้ดีขึ้นรู้จ้ะ
เกี่ยวหยากัน เฮาเกี่ยวที่ตายอยู่ไปยืนทำท่าถือขาดหนักๆมือเดียว โอ้ยหนีหนีหนีผมก็ได้ว่าตาแต่นะ
พี่น้อง
เออคนเมื่อยไปแห้งกันเลย
พี่น้อง
แล้วหัวฝืนเมียเรา
แห้งบ่ได้ก็จะได้ยิน
มื้อแลงเคยกินข้าวเนาะมื้อแลง
นี่เราว่าใจหน่อยเห็นเฮียนใจหล่อเพียงบ่
โอ้ยรีปลูกคักอยู่คักก็บ้านน้อยยังเห็นว่าต่าง
อืม
อยู่บ้านใหญ่แบบพวกมาพี่ไกลคักเติมเลยเนาะ
หลายโค้งแหละ
กวางเนาะ
ไปถือไปด้วย
อืม
บอกงูเสือสันยังอยู่หรอก
แต่ว่าพื้นที่มันกว้างกว่าน้องโคก
ของข่อยพี่น้องหลายเด้น้องกูโคก
นะ
เริ่มแรงแต่สวดๆนี่เลยนะ
เดี๋ยวเจ้าไว้นอนแล้วกัน โคเบอรี่มันหลายได้พื้นที่เห็นเห็นบ่อน ว่าหน่อยนี่มันว่างหลายดิ
คือว่ามองหักศอกก็คือ <coughs> อย่างน้ำหนักตุ้ยเหมือนกัน มองโค้งดอนนี่มันจะลงหนองก่อน
โอ้เดี๋ยวอยู่
อืมเอาบ่อยู่มันหนักนะ
คงยาว
อาจารย์ไหนก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับอิสานบ้านดงน้อยครับพี่น้องเอาเมื่อแล้วสิรีวิวให้พี่ให้น้องเมื่ออีกรอบหนึงครับงามบ่งามครับพี่น้องเอามื้อนี้ไว้ส่ำนี้กันครับมื้อหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาเราอีหลีเดียว
เอา
ว้าวอีหลี
เอาเอาเอาต่อเลยบัดนี้เอา